ค่ะ มาพบวันนี้เนี่ยค่ะมีการหารือกันในในเรื่องไหนบ้างคะ
ครับท่านลงมามาขอความร่วมมือครับก็คงจะเป็นการประสานงานระหว่างตำรวจ ของอิหร่านกับประเทศไทยนะครับที่อาจต้องมี ช่องทางประสานงาน นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของ อาชญากรรมที่เกิดขึ้นต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของ มีความเชื่อมโยงคนเดินทางด้วย
มีการคุยถึงคนอิหร่านที่ที่มาอยู่ในประเทศไทยอะไรตรงนี้มีการหารือกันตรงนั้น
ก็เป็นก็แต่ประเด็นที่วันนี้คือหนักๆคือการเปิดช่องทางประสานงานความแน่นแฟ้นระหว่างตำรวจ อิหร่านกับประเทศไทยนะครับการแลกเปลี่ยนการ ประชุมต่างๆที่เกิด มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นเพราะว่าคนเดินทางท่องเที่ยวก็อิหร่านก็เริ่มเริ่มพอสมควรครับ
ค่ะมันมันเกี่ยวเนื่องกับจากการที่ก่อนหน้านี้มีชาวอิหร่านตกเป็นผู้ต้องหาในบ้านเราในคดีเกี่ยวกับเรื่องระเบิดด้วยไหมคะ
อันนี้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 ก็เราเรานี่เราขอความร่วมมือไปในทำการติดตามต่อ
ก็คือว่าทางอิหร่านว่ายังไงบ้างคะวันนี้ที่เราขอความร่วมมือตรงนี้
ก็ ต้องการ ความร่วมมือเกี่ยวกับการประสานแน่นแฟ้นนะครับ
คือเขาก็ยินดีจะให้ความร่วมมือในการสืบสวนสอบสวน
เขาดีครับเขาเป็นเขาเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
ท่านคะในเรื่องการชุมนุมอะค่ะของม็อบสวนยางสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืมตอนนี้ ดูภาพรวมนะครับก็เมื่อวานนี้ก็มีบางจุดที่มีการถนนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ที่สุราษฎร์ธานีนะครับที่กระบี่
ค่ะ
นะครับที่พัทลุงนะครับนครก็ ดูแล้วก็วันนี้ขอขอดูต่อนะครับแต่ว่าเราก็มีมาตรการที่จะ หนึ่งก็การเจรจาซึ่งวันนี้รัฐบาลก็มีคนไปเจรจานะครับแต่ว่าในเรื่องของเจ้าที่ตำรวจก็ได้มีการทำงานร่วมกับกับฝ่ายมหาดไทยในพื้นที่นะครับ ก็จะดำเนินการ การเปิดเส้นทางจราจรการดูแลความปลอดภัยนะครับ ก็เรียนว่า แกนนำที่ ดำเนินการคือก็คงจะต้องต้องต้อง ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการที่จะให้ผู้ชุมนุมมาปิดถนนครับเพราะเป็นเป็นผิดกฎหมายครับ
ก็ก็คือจะดำเนินคดีทุกรายใช่ไหมคะในกรณีที่ที่นำมาปิดถนนมีการ
ก็ ในทางตำรวจเนี่ยผมคิดว่าคงต้องแจ้งให้กับทางผู้ชุมนุมว่า
ค่ะ
การชุมนุมเป็นสิทธิ์นะครับแต่ว่าปิดถนนเนี่ย มันทำให้เกิดการพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่กระทบมาก เราก็มีมาตรการที่จะ การสืบสวนสอบสวนออกหมายดำเนินคดีครับซึ่ง ซึ่งตามกฎหมายมีโทษทางอาญาครับ
ณณตอนนี้ค่ะยังมีการปิดถนนอยู่ไหมคะจุดไหนที่เรายังกังวลอยู่บ้าง
ก็คงที่นครศรีธรรมราชครับที่ที่ สุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ ตรงนี้มันคือตอนนี้การเจรจาล่าสุดก็เหมือนยังไม่ไม่ไม่ได้ข้อยุติที่ที่เหมือนเห็นพ้องต้องกันทางผู้ชุมนุมก็ยังไม่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ถ้ามีการยกระดับตรงนี้ตำรวจมีแผนในการรับมือไหม
เดี๋ยวผมต้อง มีมีเรามีแผนครับที่จะเตรียมแผน
คือถ้าเกิดมันมีการเคลื่อนขบวนหรือปิดถนนที่มากกว่าเดิมหรือว่าเคลื่อนไปปิดทางเข้าออกสนามบินตรงนี้ตำรวจจะทำยังไงคะ
มีมีขั้นมีขั้นตอนการรองรับครับ
ล่าสุดท่านบัญชาก็บอกว่าเหมือนปิดสนามบินไม่ได้นะคะตรงนี้เราจะรับมือยังไงคะ
ก็เรียนว่าเรามีแผนมาตรการรองรับ
ณตอนนี้ในสถานการณ์ยกระดับขนาดนี้เนี่ยกฎหมายปกติยังใช้ได้อยู่ไหมคะ
ในจริงๆแล้วมีกฎหมายพรบบรรเทาสาธารณภัยปีห้าสิบนะครับที่ ที่มีในภูมิภาคก็ทำได้ครับ
คือตอนนี้ก็คือยังกฎหมายนี้ยังยังเป็นเครื่องมือได้
ทำได้ ยังยังปกติทำทำได้อยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ต้องมีการเสริมกำลังตำรวจเข้าไปไหมคะปิดเพื่อเพื่อดูแลสถานที่
ให้ขอขอดูช่วงช่วง ช่วงบ่ายนี้ก่อน ครับ
การเปิดถนนนี่จะสามารถเจรจาจนถึงเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
เอ่ออันนี้ขอขอดูเป็นช่วงๆครับเราเราพยายามเต็มที่ที่จะ ให้เรียบร้อยสุดนะครับ
สุดท้ายถ้าการเจรจาเปิดถนนไม่ได้จริงๆความเดือดร้อนมันอาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจตำรวจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ก็ก็ขอขอดูเป็นช่วงๆไป
ตรงนี้เรามีกำหนดเวลาไหมคะว่าถึงเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้มันมันกินเวลาหลายวันแล้วอะค่ะและการปิดถนนก็สร้างความเดือดร้อน
อืม อันนี้ต้องดูดูปัจจัยอื่นมาประกอบนะครับความ เสียหายที่เกิดขึ้น แล้วก็ความปลอดภัยของประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ต้องต้องดู รวมทั้งเป็นเงื่อนไขอื่นจะต้องต้องดูรอบคอบครับ
เป็นไปได้ไหมคะที่ตำรวจอาจจะถึงขั้นต้องต้องเหมือนการเปิดทางเลยอาจจะต้องใช้กำลังตำรวจเข้าไปเนี่ยค่ะตรงนี้เราระวังถึงขั้นนั้นไหมคะ
ครับอันนี้ก็ <laughs> ก็ขอดูช่วงๆนะครับครับ
ขั้นตอนตรงนี้สามารถขอศาลเพื่อให้บังคับในการเปิดพื้นพื้นผิวจราจร
ก็ก็มีเรื่องหมายจับก็วันนี้ก็ผม สอบถามไปก็มีหลายพื้นที่เริ่มดำเนินการ เรื่องการหลักฐานต่างๆครับเพื่อขอหมาย แกนนำที่กำหนด
ค่ะแล้วในเรื่องการขอศาลเพื่อขอเปิดพื้นที่อะค่ะเหมือนเวลามีการชุมนุมแล้วก็ขอให้ศาลบังคับให้คุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้จะต้องมีการใช้ตรงนี้กฎหมายข้อนี้ไหมคะ เหมือนขอใช้อำนาจศาลในการขอเปิดพื้นที่อะค่ะ
ครับก็พยายามทำทุกด้านครับ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะถ้าเกิดยังปิดปิดถนนอยู่ก็คงจะต้องผบคะทราบเรื่องที่มีการ
ครับครับ